เราจะมาดูอีกนวัตกรรมหนึ่งนะคะ นวัตกรรมเตียงนวดนะคะ เตียงนวดนะคะ เตียงนวดอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะ massage chair นะคะ หมอนวดจะตกงานไหมนะคะ เป็นรูปลักษณ์ยานอวกาศเลยนะคะ รู้สึกว่าใครที่นวดอยู่หลับหมดเลยนะคะ ดูนะคะ เตียงนวดนะคะ เตียงนวด นะคะ เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะ มีหลาย step นะคะ ที่จะให้นวดนะคะ แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ นวัตกรรมใหม่ของการนวดนะคะ ดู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 ว้าว นะคะ มี ร่างกายให้ดูนะคะว่าประโยชน์ของการนวดเนี่ย คือเขาดูโครงสร้างของร่างกายในส่วนไหนบ้าง นะคะ คือนวดตั้งแต่คอแขน นะคะ
上面维修
นวดคอนวดแขน นวดคอนวดแขน นวดเท้า
Eye massage and what else?
นะคะ
You have massage
เท้าก็นวดนะคะ
No, here, this side massage.
เท้าก็นวดนะคะ นวดเท้านะคะ นวดเท้า นวดขา นวดแขน นวดคอ นะคะ มีทุกขั้นตอน สำหรับการนวดนะคะที่น่าสนใจ นะ ส่วนมากคนที่เข้ามานวดหลับนะคะหลับ รู้สึกผ่อนคลายนะคะ รู้สึกผ่อนคลาย นะคะผ่อนคลายมาก ๆ เลยนะคะ ดู หลับ หลับอีกนะคะ โซนนี้ก็หลับ นะ มุมนี้ก็หลับได้อีกนะคะ ดูนวัตกรรมการนวดนะคะ เตียงนวดรุ่นใหม่นะคะสำหรับงานนี้นะคะ มาโชว์นวัตกรรมการนวดรุ่นใหม่นะคะยังไงทนไม่ได้แล้วนะคะ ขออนุญาตไปนวดก่อนนะคะ รีโมทนะคะมีรีโมทควบคุมนะคะ ใครที่ชอบการนวดโดยเครื่องนะคะ ก็มีเครื่องที่จะช่วยดูแล สุขภาพนะคะ มีพนักงานดูแลนะคะ การนวดนี่ มีทั้ง น่าสนใจค่ะ อันนี้งานนวัตกรรมเทคโนโลยีการนวดนะคะ ที่งาน caton fair นะคะ caton fair นะคะ มีหลากหลายนะคะ ให้คุณได้มาชมนะคะ อันนี้เตียงนวดนะคะสำหรับใครที่ มีพื้นที่นะคะทำสปาหรือว่าต้องการจัดพื้นที่ผ่อนคลายนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ใช้เครื่องช่วยนวดหรือว่าจัดไว้ที่บ้านนะคะ เป็นเทคโนโลยีล้ำนะคะ ของจินเทลนะคะ